จังหูเขามาเลยบ่จังบ่จังปากกันไตก็โอ้เตียเนาะลำบากติเตียว
อืม
ไตก็หมู่กำโหโหก็หมู่กำไต
เหมือนตั้งอะเนาะ
เหมือนไหนล่ะเออว่าที่เหมือนไหน
โหตี้อะเนาะ
เออว่าเรียวจ้ ตัว มายาว่าตัวเขาละแองโลออนว่าเรียวเลยเขา เครื่องมันมีตัวเขาเครื่องไตล่ะ
อืม
เขาเครื่องหัวล่ะ เขาเครื่องหัวเสมอเมื่อต้องหนาเขาเป็นไตเตี่ยเมื่อปากกำไตเขาก็ปากกำหัวเลยมาเรียวโล <laughs> เหมือนไหนเอ้ยเหมือนกันนะเสมอแต่ที่เลยก็เนาะลอนว่าเรียว
อืม อืมอืม กำไตนี่มันฮู้แล้วเนาะ
เอออืมกำไตก็หูเออเมื่อปากหูจักเขาเป็นไตอ่ะเมื่อปากเลยเขาเขาก็หูจักกำไตเขามาปากไตเดี๋ยวเขาปากกำหูเลย
ในคำปาก อืม
เอ้ก็เหมือนกันนะที่เราก็เหมือนกันไอ้มึงลาเลยก็เหมือนแน่เนาะ
เหมือนกันอะ
ว่าเรียวลูกไตว่าเรียวใช่เดี๋ยว ที่ต้องหนาเขาก็เป็นไตอยู่ต้องเลยออกดูไตอยู่สุดก็
ปากไตมันไหลแล้วเนาะ
เออเขาปากกำไตเขาเขา
มันปากกำไต
ปากกำหูเลย
มากำหอสมมุติอะ
อืม
เขาเห็นดิโหน่ะเนาะ
เออ
เห็นดิโหก็ติ๊กๆน่ะ
อืม
เห็นดิโหก็ติ๊กๆก็ปากลืมกำ
เออ
ลืมกำไตแล้วน่ะ
ไอ้ตั้งตั้งหยองตั้งเลยก็ว่าเครื่องหูเพื่อหลายจีหลายเมียวอ่ะเนาะลอนว่าเรียกว่ามายา
อืมอืม
เขาเครื่องหูเครื่องสังก็ทายาทเขาหวานเมืองก็ดีมาเนาะ
อืมอืม
โอ้ อ่าลอนว่าเรียกที่ไหนดีติดตีหรอก
อืมอืม
อืม
นี่ลีแล้วเนาะ
เออสังก็ตอนอยู่นั่งซื้อเจียเหรียญสังก็
อืม
หาพี่หาน้องหาวาวาสังอยู่นั่งซื้อจีสำเร็จเรียบร้อย
<laughs> เหมือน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 ตั้งเนาะ
เออ
เหมือนตั้งเลยก็แอวหากันเนาะ
เออ
<laughs> เมื่อในอู่กันในสดจีเนี่ยเนาะ
เออ
<laughs> อู่ว่าอู่สาวก็อู่กันในสดจีเนี่ย
เอออุตส่าห์อยู่ในซื้อเจียก็ โมโหกันก่อนเนี้ยเป็นไรบัวเจียนคอก็ปากกระปุงต้องกระปุงก่อนเนาะ
<laughs> อะไรล่ะเนาะ
อยู่ในซื้อเจีย
<laughs>
ยามแล้วคนเฒ่าจะสุดใจคนโตเนาะ
อืม
ใจคนกาถามกาเล่ามาอย่าสั่งโอ้เรียวลูกอ่อนเนี่ย หมดโล อืม
เดี๋ยวนี้มันน่ะเนาะ
อืม
อยากเสียสุเกียบพังอะนะสุเกียบพังอะนะ โอ้มันเดี๋ยวนี้ศึกษาแต่ละเนาะ
อืมโอ้
สั่งก็ง่าย
ลูกอ่อนลูกหลานก็เรียน ได้ดีติด
อืมอืม สั่งเปิ้นก็เฮ็ดไว้
อืม
เฮ็ดเฮ็ดปันสูงบ่ล่ะ
ยัง
สั่งสั่งก็เฮ็ดปันสูง
ยังลูกอ่อนมาเรียวแล้ว เมื่อไหร่กึ่งจันกินตั้งหลอดตั้งจุกตั้งใจ มาเรียวมา คนเขาสังก็เห็นลีสังก็เรียบร้อยเห็นเขาแล้วเนาะมาโล
อืม เปิ้นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
ทายาทเขาเตี๋ยเออตั้งเดินตั้งอยู่ที่ไร เป็นโดดเป็นก้าวคนเฒ่าโอ้
เมื่อเมื่ออันเมืองวอนี่ เจ้าเมืองนี่มีอะเหมือนตั้งนะพญาเจ้าเมืองนี่มีเนาะ
มีอ่ะเออ
อืม
มีอ่ะ มันก็เป็นเมืองอะไรเมืองหนึ่งก็เป็นมีเจ้ามีนายก้อนเออมันมีเจ้าเมือง
มีเจ้าเมืองอะเนาะ มีเจ้ามีเมืองอะเนาะ
อืม
เจ้าเมืองนี่ห่มกันนำห่มกันกะ
เอ๊ะเจ้ามันย่ำก็เป็นเมืองกาเป็นเมืองกาเมืองโหเป็นเมืองโหก็เพื่อเอาเป็นเมืองก็เป็นเหมือนนกนั่นเนาะมันนี่ก็เป็นมันคือจะเป็นนายก้อนมาอยู่มันก็เป็น
ไผก็เป็นของไผเนาะ
เมืองเออเออมันน่ะเมืองกาก็เป็นเมืองกาเมืองโหก็เป็นเมืองโหมัน
อืม
เมืองเลยว่าเมืองมันมีเจ้ามีนายอ่ะเนาะก้อนเมืองมาอยู่เออแค่ถึงอ่ะ
อ๋อ เป็นเจ้าเมืองใต้เฮาอะเนาะเมืองตั้งเนาะ
เอ อแค่ถึงอ่ะย่ามยังรับเหมาจุสีมาเจ้าเนาะ
มีแล้วเนาะ
เออมาเอาผัวเป็นภาษาเดียวเหมือนเจ้าเนาะเออว่าเดียวเดียวจะมาแมงออก
อืมอืม
แมงออกหวานแมงออกเมืองอะจะเป็นเป็นเสียงเป็นเสียงอะเป็นเสียงเป็นเสียงอะจะเหมือนแมงออกไปอะเนาะ
อืม
เขาเอาเป็นเอาไต้ก็มีเป็นเจ้าเป็นนายก็ฉันจะเอาหูมาอยู่ใต้หลายก้อนก็เนาะ
อืมอืม
ที่ลูกว่าเลี้ยวลูกอ่อนลูกหลานว่าเลี้ยวก็เพื่อเขาต้องเขาเลยนำหูนำตั้งนำหูตั้งจังเขามาเขามาเป็นเจ้าเป็นนายเยอะเนาะ
อืมอืมอืม
พังมันการแมงถึงเชียงแล้วก็แมงถึงแต่ละใจก้อนก็ เออมีเจ้ามีนายเป็นก้อนเลยเนาะ
อืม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 
อืม
เหมือนตั้งนี่เป็นไต้เฮาอะเนาะ
เออเป็นไต
เป็นไต้เฮาล่ะ
อืม
หมอสุสีมาก็ไต้เจ้านายไต้ก็มีแล้วเนาะ
เออ
เอาเอาหมอสุสีเป็นนายอะเนาะ
อืมเออ ว่าเรียกว่าเพื่อเซียนจังก็ยังเป็นไตอ่ะก็เป็นยุงผินเขาเลย
เป็นไต้อยู่เนาะ
เออเป็นไตอ่ะเออคนยุงผิน ว่าเรียกเออ
อ๋อ อ๋อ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 ดีอยู่เนาะดีอยู่เนาะก็เนาะแคมอยู่
เออ
แคมแคม
เมื่อนี้ว่าเป็นจะเป็นเซียนจังอ่ะโอ้ ขับเลยหมูขับติดเนี่ยอยู่ไหน
มันหมอครับอ่ะ
กำขับมันเออมาอย่างนี้เอาเออลงมาอาดมาเสมาซื้อจีจมาเหรียญมาเปลี่ยนตั้งตีจัง อ่านั่งตี ชิ้นขังออกไปตีจังกิมแยงอ่ะเนาะเออเอาเติมแหม่ขึ้นการลากเห็นนะมาไอ้ม่านเขาลากไอ้จังเลย
อืม อ๋อ
เอออาจจะสู้จีก็ลากไอ้สังก็เอาไว้จะวืนทั้งของมือหัวตุ้
อ๋อแล้วหายอะเนาะ
อืมหาย
หายแล้วมีมีคำครับแล้ว
อืมโอ้เสียงจังตัวไหนเนี่ยเป็นก็เป็นไต้ไม้อ่ะกำขับมันโอ้หมูขับติด
มันขับเตี้ยๆเนาะ
เออขับใส่สาวเลย <laughs> สาวผมหมูขับเขาโอ้จังขับเลย
<laughs> โอ้เป็นจังขับอะเนาะ
อืม
โอ้ จังขับก็แคมรอนะถ้าเป็นจังขับนี่แคมรอ
อืม เสียงก็ดีเด็ดๆโอ้เปิ้นมุม
จังขับ อืม อืมอืม โอ้อันนั้นเนาะอันนั้น
อืม
อันน่ะเต็แล้วเนาะ
อืม มีเวลามาเลยมีเลยเอ้ยวันนี้เลยไหมอ่ะนายเจ้าแค่เป็น คนประเสริฐเองเมื่อไปปอกก่อนนี้ไม่อะมุงมืดที่นี่แค่เป็นขากระเอวกันอะไรเมื่อจิ้งกูคนตั้งดีอ่ะเนาะ
อืมอืม
มีเอาหลุดหน่อยเมื่อเนี่ย
อืม
ไม่อะ สุสามตาละดีกว่า
ต่างดีอะเนาะเดินเนาะ
เออคนตั้งดี
เหมือนตั้งในเป็นวันน่ะเนาะสองสามวันเนี่ยถึงเนาะ
อืม โอ้
มัน
เอ็งตู่เขากันเลยเนี่ยเป็นโอ้ที่ไหนตู่ที่ละที่ละเป็นอยู่นั่งเมืองที่ละที่มาเป็นฮัลโหลเต็มเมืองสิ
อืม ในเมืองนี่เปิ้นหุมเปิ้นหุมเนาะ
โหมตีตีละเออ เออโหมตีตีละ
ถึงมามือเอวอะเนาะ
อืม
มีไว้ซินอยู่อะมีกะ
เหมือนเออฮะ
มีไว้ซินนะ
เออ
ไว้ซินมีอยู่อะ
เวยสินน่ะมีว่ะ
มีอยู่อะ
อืม